เมื่อรู้สึกไม่ดีหรือเจอเรื่องแย่ๆ ทุกคนมีวิธีจัดการกับความรู้สึกของตัวเองยังไงบ้างคะ บางคนก็อาจจะร้องไห้ บางคนก็อาจจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บางคนเอาแต่โทษตัวเอง หรือบางคนไม่กล้ายอมรับความจริง เอาแต่โทษนู่นโทษนี่ ซึ่งวิธีการรับมือของแต่ละคนนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปตามสถานการณ์ ส่วนตัวลูกเกดคิดว่าคนที่เขาผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ ไม่ใช่คนที่หลอกตัวเอง ว่ายังมีความสุข หรือทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คือคนที่ยอมรับความจริงได้ต่างหากเราต้องเริ่มรู้จากตัวเองก่อนค่ะ ว่าเราเนี่ยกำลังรู้สึกอะไรอยู่ทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเป็นไป แล้วลองหาสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้ ถามตัวเองว่ามันดีกับเราไหม ถ้าไม่ดีเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง เราจะจัดการกับมันยังไง ให้ลองแก้ที่ต้นเหตุดูค่ะ ถ้าวันนี้มีคนมาทำไม่ดีกับเรา เราอาจจะรู้สึกน้อยใจ รู้สึกโกรธ หรือว่าเสียใจ ไม่ว่าจะรู้สึกอะไรก็ตาม ให้ลองคิดดูว่ามันเพราะอะไร ถ้าเป็นเพราะเราเองที่ทำตัวไม่ดี เราก็ปรับปรุงตัวเอง เพื่อตัวเราที่ดีขึ้นและคนรอบข้าง หรือถ้าแค่เพราะเราทำไม่ถูกใจใคร ก็ให้ดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องไหม ถ้าเราทำถูกแล้วทำดีแล้ว นั่นก็คงเป็นเพราะอคติในใจเขาที่มี ซึ่งก็แก้ยากค่ะ เราทำได้ดีที่สุดแค่ไม่เก็บเอามาคิดจนตัวเองเป็นทุกข์ หากลองมาคิดให้ดีนะคะ จริงๆแล้วความสุขความทุกข์มันอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะคิดและก็เป็นแบบไหน หากเราไม่ติดกับดักทางความคิดและอารมณ์ของตัวเอง เราก็จะมีความสุขได้ง่ายขึ้นค่ะ